Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ พบกับอาจารย์นะครับจากช่องพิรชัช เอฟ ซี ที พี Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะพูดในมุมมองหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าปรากฏการณ์ของคดีน้องผลไม้เนี่ย มันมีอะไรแปลกๆเยอะมาก เรียกได้ว่าถ้ามีคนจดบันทึก นะครับเรื่องแปลกๆประหลาดไม่ใช่แปลกเพราะความอัศจรรย์นะครับ แปลกเพราะความไม่ตรงไปตรงมามันไม่สมเหตุสมผล นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นในคดีน้องผลไม้เนี่ย ถ้ามีคนเขียนนะ โอ้โหคงยาวเป็นหางว่าวนะครับในระยะเวลาสี่ปีเนี่ยนะครับผมนะ สิ่งหนึ่งที่ผมก็รู้สึกประหลาดใจนะครับก็คือ จู่ๆก็มีเพจใหม่ชาละวัน ชาละวันแปลว่าจระเข้ ความรู้สึกนะครับผู้ที่ได้เห็นเพจใหม่ชาละวันเนี่ย นะเพจได้ทำอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเรียกว่าอึ้งทึ่งว่าเขาทำได้อย่างไร แต่เพจใหม่ชาละวันที่ปรากฏขึ้นเนี่ย มันกลับทำให้ฝ่ายตรงข้ามลุงพล ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่สบายใจ แต่ฝ่ายลุงพลเองและทุกคนกลับเห็นว่า เออมันก็ดี แปลกไหมฮะ ถ้าความรู้สึกแบบนี้ขึ้นแสดงว่าเพจใหม่ชาละวัน กำลังเห็นอะไรบางอย่างในกระบวนการ ทำคดีนี้ใช่หรือไม่ที่เขาต้องทำแบบนี้ออกมาเนี่ย นะครับเพราะมันมีเหตุจำเป็นว่าบุคคลที่อยู่ในเพจใหม่ชาละวันอาจเป็นคนที่กำลังเห็นภัยพิบัติของคดีนี้ในความหมายของความยุติธรรมความซื่อสัตย์สุจริตหรือการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ การที่มีเพจใหม่ชาละวันเกิดขึ้นมา โดยมาก ฝ่ายโจทก์ควรจะดีใจได้เปรียบ เพราะฝ่ายโจทก์เองควรจะได้เปรียบในทุกมิติ การที่ฝ่ายโจทก์ยื่นฟ้องจำเลยเนี่ย ก็แสดงว่าฝ่ายโจทก์เอง ต้องมีคุณธรรมในหัวใจตัวเองว่าว่าไม่กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นมาตกเป็นจำเลย ไม่มีลับลมคมใน ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ หลักฐานที่มีก็ไม่ใช่หลักฐานปลอมเป็นหลักฐานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลั่นแกล้งแน่ ดังนั้น ถ้ามีแบบเพจใหม่ชลวันมาเนี่ย คนที่ดีใจหรือเฉยๆไปเรียกว่ายังไงก็มีหลักฐานเด็ดอยู่ก็คือฝ่ายโจทก์ แต่ทำไมฝ่ายโจทก์โดยเฉพาะโจทก์ร่วมจึงไม่สบายใจ ด่า เกลียดชังเพจใหม่ชลวัน อันนี้นี่คือข้อที่น่าสังเกตถ้าคดีฆาตกรรม ฝ่ายโจทก์ควรจะเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นผู้เป็นคนดีนะฮะเป็นคนดี ดังนั้นเขากล่าวหาใครเนี่ย คนไหนที่ฝ่ายโจทก์ฟ้องก็ควรจะเป็นคนผิด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฝ่ายโจทก์เป็นคนดีตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริต การที่จะกล่าวหาใครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นหมายความว่าฝ่ายจำเลยต่างหากควรจะไม่พอใจสิ่งที่ปรากฏขึ้นในกรณีของเพจใหม่ชลวัน แต่กลับตรงกันข้ามครับ เมื่อเพจใหม่ชลวันได้นำสิ่งต่างๆออกมาเผยแพร่มากมาย ฝ่ายจำเลยกับ ปกติ ฝ่ายโจทก์ร่วมกับดิ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดังนั้น เท่าที่ได้อ่านจากเพจนี้นะครับจากสาธารณะที่เขาได้เผยแพร่ มันเหมือนกับว่าสังคมไทยเองก็ได้เสพในข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญนะที่สนใจคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็นผู้รู้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นทนายก็คงเสพหมดแล้ว พอเสพแล้วเป็นไงฮะตาสว่างฮะ ตาสว่าง ถ้าตาสว่างอย่างนี้แสดงว่า ใหม่ชลวันหรือจระเข้เนี่ย ที่หลังๆพยายามมีแคปชั่น ที่ทำให้โจทก์ร่วมเนี่ยเรียกว่า ไงนะฮะกระอักกระอ่วนใจเลยนะฮะในวลีเด็ดว่า รับสารภาพเถอะ จระเข้ล้อมไว้หมดแล้ว ดังนั้นคำนี้เองนะฮะทำให้เราเห็นว่า ถ้าเรื่องนี้อ่านมาจนครบแล้วสาระสำคัญทั้งหมด ปรากฏว่า ไม่มีจุดใดบ่งบอกว่าจำเลยที่หนึ่งที่สองเป็นคนผิดถ้าสังคมรู้ว่าไม่ใช่จำเลยที่หนึ่งที่สองเป็นคนผิด และสมมติว่าผลมันตรงกันข้ามนะครับจุดนี้แหละครับที่ สังคมไทยต้องรับรู้ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นน่ะที่เขามาเผยแพร่ ทางสาธารณะน่ะ นะครับ ไม่มี หลักฐานใดยืนยันไม่มีหลักฐานที่แน่นหนา ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีบุคคลเห็นอะไรเลยว่าใครเป็นคนทำ แล้วถ้าผลออกมาแล้วบอกว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนผิด สังคมก็จะได้เดินหน้าต่อไปว่าจะทำอย่างไร ดังนั้นกรณีของเพจใหม่ชาละวันหรือจระเข้เนี่ย ชาละวันจระเข้เนี่ย ผมกำลังมองว่า พฤติกรรมของเพจใหม่ชาละวันเหมือนกำลังเห็นหรือกำลังตระหนักว่า คดีนี้มันผิดแผกไปจากปกติ ดังนั้นเขาขอมาเป็นจระเข้ขวางคลอง จระเข้ขวางคลอง ขวางไม่ให้คณะบุคคลกำลังจะทำตามอำเภอใจ จะช่วยกันให้ชาวบ้านคนหนึ่ง นะครับมีความผิดในคดีร้ายแรง ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นใหม่ชาละวันก็ขอเป็นจระเข้ขวางคลองความไม่ยุติธรรม ให้ คลองนั้นยังคงมีความยุติธรรม ให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่เขาน่าสงสาร ทั้งที่เพจใหม่ชาละวันก็ไม่ใช่เป็นญาติพี่น้อง ไม่ใช่เป็นคนฝั่งลุงพล ดังนั้นพฤติกรรมของเพจใหม่ชาละวันเนี่ยเหมือนคนกำลังจะ ปกป้องคนบริสุทธิ์ แบบของเขา โดยไม่ได้มองว่าไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเพื่อจะบอกว่าใครเป็นคนผิดคนถูก แต่เขากำลัง จะใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อจะปกป้อง ความยุติธรรมไว้ในเรื่องนี้ แล้วอาจจะกลายเป็นเรื่องทำให้หลายคนอาจจะกระอักกระอ่วนใจ จะไปยังไงต่อเพราะข้อเท็จจริงมันปรากฏแล้ว ถ้าผิดไปจากข้อเท็จจริงนี้ พวกคุณก็จะกลายเป็นภัยสังคม พวกคุณก็จะเป็นปัญหาของสังคม นี่คือการแกะมุมมองแนวคิดของเพจใหม่ชาละวัน เขากำลังทำตัวเป็นจระเข้ขวางไม่ให้ความอยุติธรรมปรากฏขึ้น นี่แหละครับสิ่งที่นำมาฝากในคลิปนี้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ